สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับฟิล์มใสกันรอยนะครับ โดยมีรถ Mercedes-Benz GLE คันนี้เป็น background นะครับ ขอเกริ่นก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับติดฟิล์ม Arctic รุ่น Vanguard นะครับ อายุการใช้งานประมาณ 5 ปีนะครับ สวยๆ ใสๆ เงาๆ ปกป้องรถไปได้เลยนะครับ ฟิล์มกันรอยมีกี่ประเภทนะครับ ส่วนมากนะครับจะมีอยู่ 3 ประเภทก็คือ PVC TPH แล้วก็ TPU PVC เนี่ยก็คือเหมือนสติ๊กเกอร์ wrap รถทั่วไปนะครับ ก็จะมีความแข็งติดตั้งโดยเป่าร้อนนะครับ แล้วก็ติดแห้งนะครับเข้าไปนะฮะ แต่ PVC เนี่ยจะมีความแข็งดังนั้นเวลาโดนสะเก็ดหินเนี่ยมันค่อนข้างทะลุขาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะไม่ได้มีคุณสมบัติพวก self healing คืนรอยได้ ดังนั้นก็ใช้ไปสักพักเนี่ยส่วนมากก็จะเกิดรอยได้ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ส่วน TPH เนี่ยก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นมานะครับ โดยการใส่ additive สารปรุงแต่งเข้าไป เพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้อายุฟิล์มอยู่ได้ยาวนานขึ้นนะครับ ฟิล์มสามารถติดตั้งด้วยน้ำได้มีความยืดหยุ่น รับแรงกระแทกได้พอสมควรนะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณ 1-3 ปีนะครับสำหรับ TPH นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ TPU นะครับ ซึ่งเป็นเกรดที่ Arctic เลือกใช้นะครับ ก็จะทำมาเพื่อรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากฟิล์มมีความยืดหยุ่นตั้งโดยใช้น้ำนะครับ ความยืดหยุ่นช่วยอะไรให้เราจินตนาการเหมือนกับเยลลี่นะครับ ถ้าเรายิงสะเก็ดหินเข้าเยลลี่เนี่ย เยลลี่ก็จะรับเอาไว้นะฮะ ช่วยรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม แต่ถ้าเรายิงเข้ากระดาษ หรือว่าแผ่นอะไรแข็งๆเนี่ยก็จะเกิดรอยถลอกได้เลยนะครับ ดังนั้นความยืดหยุ่นเนี่ยช่วยปกป้องรถได้ดีนะครับสำหรับ TPU ของ Arctic มี 3 เกรดด้วยกันนะครับ เกรดเริ่มต้นคือ Street Fighter Plus ต่อมาก็คือ Vanguard รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ Hydrotech อายุการใช้งาน 7-10 ปีไปเลยนะครับสำหรับ Street Fighter Plus เนี่ยอายุการใช้งานประมาณ 3 ปีนะครับ 3-4 ปีนะครับ เป็นเกรดเริ่มต้นของเรานะครับ ฟิล์มกันรอย Arctic นะฮะ นอกจากเป็น TPU วัสดุที่ทำมาเพื่อปกป้องรถโดยเฉพาะแล้วยังมีคุณสมบัติอีกมากมายนะครับ เช่น hydrophobic นะครับ เวลาโดนน้ำก็จะเป็นเม็ดกลมทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ คุณสมบัติ self healing นะครับ เวลามีรอยแล้วโดนความร้อนก็คืนรอยได้นะฮะ รอยก็จะหายไปนะครับ ปกป้องรถจากรอยขนแมว ปกป้องรถจากขี้นก ปกป้องรถจากสัตว์เลี้ยงต่างๆ ปกป้องรถจากคราบน้ำนะครับ ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ บ้านใครมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยกระโดดขึ้นรถทีนะฮะ เป็นรอยนะครับ ถ้ามีฟิล์มก็จะช่วยปกป้องได้นะฮะ เป็นปราการด่านแรกก่อนที่จะโดนรถของท่านนะครับ ยังไงติดฟิล์มความหนาสูงเนี่ยของ Arctic เนี่ย 200 ไมครอนนะครับ ช่วยปกป้องรถได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะ เป็นปราการด่านสำคัญ และฟิล์มทุกตัวก็มีคุณสมบัติให้มาเต็มที่นะครับ ใสเงา hydrophobic self healing นะฮะ ติดฟิล์มทีเดียวได้ครบทุกอย่างนะครับ ทั้งเคลือบแก้ว ทั้งกันรอยนะครับ อยู่กับรถสวยๆเราไปนานๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบ การอธิบายเกี่ยวกับฟิล์มคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟิล์มใสกันรอย Arctic